พูดพร้อมกันทำไม
ไปแกะทุเรียนเดี๋ยวเขาไปล้างมือ
จะได้กินไหมเนี่ยเนี่ยพี่จุ๋มอันนี้ใช่ไหม
อันนั้นต้องเอาปลายมีดแหลมค่อยๆใช่ค่ะ
ค่อยๆเลยฮะ นี่เหรอ
ค่อยๆค่ะนั่นแหละค่อยๆตัดลงไป นั่นแหละ
ยังไงก็โดนเม็ดอะ
คว่ำลงก็ได้ค่ะ
คว่ำลง
เพราะว่ามันไม่มีเนื้อให้โดนนะค่อยๆกรีด
ไม่มีได้ไงมันนูนอยู่เนี่ย
นี่น้องหมากค่อยๆกรีดไป พยายามอย่าให้ปลายมีดถึงเนื้อไง นั่นแหละ
แล้วมันจะออกยังไงอะพี่จุ๋ม
เดี๋ยวเราก็แหกออก อย่าให้ปลาอ่ะอย่าลึกอย่าลึกค่ะอย่าลึก
ระวังมือ
พี่ก็ลุ้นไปด้วย
โอ้ย
อุ้ย
นั่นแหละเบาๆ ระวังมือฝั่งนู้นคุณคิมอย่าผลักมาใส่น้องนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้พี่จุ๋มซูมซูม
ซูมซูม
สวยไหมสวยไหม
ซูม
เฮ้ยบีกินไม่ได้มันหามมากเลยอ่ะ
นั่นแหละ สุกสุกค่ะสุกแล้ว
บี โอ้ย
คุณมานั่นแหละนั่นแหละสุกแล้วค่ะ
โอ้ยอะ
คุณคิม
ทำไมมันแข็งโป๊กเลยอ่ะพี่จุ๋ม
งามไหมคะ
อุ้ยนี่งาม อุ้ยสวย
แล้วก็เอามีด
พี่จุ๋มแข็งมาก
เอามีดตัด
พี่จุ๋มซูมเหงื่อหน่อยดิ
แล้วก็ ปึ๊บ
กว่าจะได้ทั้งอันนะครับ นับถือพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับผม
มือตก
รู้งี้ไปซื้อแล้วให้ปอกให้ดีกว่า
กินไม่ได้พี่จุ๋ม
แข็งเลยเหรอคะ
จริงเหรอ
แข็งมากแบบ
แสดงว่าเราต้องรออ่ะ
ลูกนี้อย่าเพิ่งไปเล่น
ก็ เขาบอกว่าให้เคาะอ่ะ เคาะนะปอกปอกปอกอ่ะ
บีเราชอบกินเละอ่ะจริงๆเราชอบกินแบบปลาร้าปลาร้า แข็งปลาหัวหมาได้เลยนะ
แล้วมันจะทำไงอ่ะ
ไม่สุกแล้วค่ะ คือแกะเลย
แกะแล้วแกะเลย
ใช่ค่ะ
กินไม่ได้
เอาไป
กินได้วางไว้ก่อนแกะใส่กล่องไว้ก่อน
เหรอ พี่จุ๋มเอาไปคุม
ไอ้ที่ยังไม่ผ่ามีไหนโดนมั่งคะ
อันนี้ได้ไหม
อันที่ยังไม่โดนเก็บได้อยู่
อันนี้ต้องเก็บอันนี้ต้องเก็บ
ค่ะ อันที่ยังไม่โดนเก็บได้
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเล็มมันก่อน
ใช่ค่ะ
เราจะเอาอีกลูกหนึ่งไหมหรือว่า
ไม่เอา
ค่ะ อันนี้ไว้พรุ่งนี้มะรืนนี้ค่อยเล่นก็ได้ค่ะ
ต้องเอาตากแดดไหม
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง
ต้องเอาไปแบบไปคุม
คุณครีมระวังมือเอามีดตัดข้างล่างก่อนให้คุณหมากตัดให้ ตรงกลางอ่ะตอนเรียกว่าแกนใช่ไหม เอามีดระวังมือ
เอาไปทอดไปได้ไหมเราทุเรียนทอดได้ไหม
เบียร์มือออก
อร่อยนะ
เอา
แบบเนี้ยเขาเอาไปทอดไหม
เขาเอาไปเผา ตอนนี้เขาฮิตทุเรียเผา
อันนั้นมัน มันหรือเปล่า
ทุเรียนเผา
จริงเหรอ
เผาที่ไหนคะ
เผาทุเรียน
คุณคิมเผายังไง
นี่แข็งโป๊กเลย
เราเคาะพลาด
โหแต่ละคน นี่เชื่อไหมครับคุณผู้ชมว่าเราเคาะกัน1 2 3 4 5 6 7 8 หู บอกว่ากินได้แล้ว
ไม่ได้กิน ไม่ได้กินทุเรียนเลย
มา
ใส่
โอ๊ย นี่ต้องยังไง
ใช่ นั่นแหละคุณหมากต้อง
เยอะมันนิ้ว
ระวังคุณหมากเอามือออก โดนเนื้อไปแล้ว
มือออกแล้ว เนื้ออะไร
เนื้อทุเรียน
โดนเนื้อไปแล้วค่ะ <laughs> ครึ่งเลย
โอ้ย
เอามีดเอามีดค่ะใช้มีดเอากินลอง กรอบ เหมือนมะม่วง
ไม่กิน โอ้ไม่ได้กินทุเรียนเลยอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวโทรสั่งเลย
สั่งใหม่
เจ้าไหน แอดมาเลยนะครับ
อีในนั้นยังมีอยู่
ขอหวานกรอบนอกนุ่มใน
ไม่ได้กินแล้วลูกเนี้ย
โอ้ย
ไม่เราก็มีโอกาสที่จะมีลูกนี้ไงแล้วก็เดี๋ยวอีก
ได้
2-3 วันค่อยแกะ
ไม่อยากกินวันนี้อ่ะ
สั่ง
ไป
สั่งเลยค่ะ
สั่งเลยครับ
ร้านทุเรียน บอกร้านทุเรียนเขามา
ร้านทุเรียนมาเลยฮะทักมาหน่อยฮะ
มีแนะนำไหมคะ <laughs> มาคอมเมนต์เลยค่ะร้านทุเรียน ส่งมาได้เลยค่ะส่งวันนี้ดีละดีมากเลยเพราะอยากกินวันนี้ อยากกินตอนนี้
อันนี้คือหมดแล้วนะ นี่
นั่นไง
โอ้ยนิดเดียวอ่ะ
แงะออกมา
มันไม่สวยเลยเดี๋ยวอีก2 วันมาแก้ตัวใหม่ไป
ตาดา
บอกแล้วว่าสำเร็จแต่ว่า รูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ดีครับ ไม่ใช่อาจจะไม่ดีเลยล่ะ
อ่ะพี่จุ๋มกิน
อ่ะพี่จุ๋มพี่จุ๋ม
อันนี้บอกให้